น้อมกราบคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ กราบพ่อแม่ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ชมกัลยาณมิตรที่รักทุกท่าน วันนี้ ธรรมพรชาแนลบาย Kru Jai ขออนุญาตพ่อแม่ครูบาอาจารย์ นำเสนอ ธรรมะในหัวข้อ สร้างบุญวาสนาชีวิตแย่แก้ด้วยกรรมฐาน จาก หลวงพ่อจรัญ ฐิตธัมโมแห่งวัดอัมพวันจังหวัดสิงห์บุรี หลวงพ่อ ท่านได้กล่าวไว้ว่า ความชั่วนั้น ใครๆก็รู้ว่า ทำดีอย่างไร ทำชั่วอย่างไร ทุกคนรู้หมดว่าอะไรดีอะไรชั่ว การที่เราปฏิบัติธรรมะนั้นจะให้ผลดี มากกว่าที่เราไป อ่านไปรู้ความรู้เกี่ยวกับธรรมะแต่ไม่มีการปฏิบัติ เรารู้ธรรมะเรารู้ว่าอะไรดีอะไรชั่วรู้ดีไปหมดใครพูดอะไรมาเราก็รู้ไปหมด แต่ เราไม่เคยนำมาปฏิบัติกับชีวิตของเราเลยนั้น ก็เป็นความรู้ที่ไร้ประโยชน์ไม่มีประโยชน์เรียกว่าเป็นพวกที่ คัมภีร์เปล่าคำว่าคัมภีร์เปล่า ก็คือรู้รู้ทุกอย่างใครพูดอะไรมารู้ทุกอย่างรู้อะไรดีอะไรชั่ว แต่ ไม่มีสติที่จะควบคุมตัวเองไม่ให้ทำชั่ว ไม่มีสติที่จะควบคุมตัวเองไม่ให้คิดชั่ว ถ้าคนที่ผ่านการปฏิบัติธรรมจริงๆนั้นนะคะจะมีสติ การที่มีสตินั้นก็คือจะสามารถควบคุม การคิดไม่ดีได้การทำไม่ดีได้แค่คิดไม่ดีขึ้นมาสติจะเป็นตัวควบคุมให้ปัดทิ้งคิดอะไรไม่ดีขึ้นมาปัดทิ้งคิดอยากจะไปฆ่าเขาไปเอาชีวิตเขาไปทำร้ายชีวิตเขา เขาหนึ่งชีวิตเราหนึ่งชีวิตมีชีวิตหนึ่งชีวิตเท่ากันมีค่าเท่ากันดังนั้นเราปัดทิ้ง อยากจะไปขโมยของเขา จิตคิดขึ้นมาอยากจะได้ของเขาและสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เขาไม่ใช้ประโยชน์แล้วเราอยากได้เราไปหยิบไปจับของเขามาเลยอันนี้ถ้าเรามีสติเราจะไม่ทำปัดทิ้งการที่เราคิดขึ้นมาแล้วเราปัดทิ้ง นั่นคือการที่เราฝึกปฏิบัติเรามีสติดีมีสติดีก็จะควบคุมไม่ให้คิดไม่ดีพอเราคุมการคิดไม่ดีได้เราก็จะคุมการ ทำไม่ดีได้ด้วยอันนี้ก็คือเป็นหลักธรรมง่ายๆนะคะที่ หลวงพ่อจรัญท่านได้เมตตา สั่งสอน ท่านได้เมตตาแนะนำให้นำไปปฏิบัติจริงๆ เมื่อเรานำไปปฏิบัติแล้ว สิ่งที่ เป็นหัวใจเลยนะ เป็นหัวใจของการสร้างบุญวาสนานะคะ เราจะแก้ไขชีวิตของเราชีวิตที่แย่ๆได้อะ เราแก้ได้ด้วยกรรมฐาน การฝึกสติฝึกสมาธินี่แหละนะ ฝึกเพื่อให้นำมาใช้ได้จริงในชีวิตเรานะคะ ส่วนมาก เรารู้แต่คัมภีร์ แต่เราไม่รู้การปฏิบัติ ถ้าใครที่สามารถนำมาปฏิบัติได้ เราก็จะนำมาใช้ประโยชน์ในชีวิตได้นะคะ การที่เรารู้นั้นเราต้องรู้ให้จริง รู้ให้ซึ้ง รู้ให้เข้าใจซึ้งถึงเหตุผลจากหลักธรรมะของพระพุทธเจ้านะคะ ลงมือปฏิบัติจริงๆตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ปฏิบัติให้ลงไว้ในจิตในใจแล้วท่านก็จะกลายเป็นคนที่มีความหมายนะคะ ไม่ได้เป็นแค่คัมภีร์เปล่า ถ้าคนที่รู้ทุกอย่าง ใครพูดอะไรมารู้หมด แต่ไม่เคยนำไปใช้ในชีวิตจริง ไม่เคยนำไปช่วยชีวิตตัวเองเลย ช่วยตัวเองก็ไม่ได้ ช่วยคนอื่นก็ไม่ได้ อันนั้นคือถือว่าเป็นคนที่มีความรู้เป็นคัมภีร์เปล่านะคะ อันนี้เพื่อนๆกัลยาณมิตรที่รักทุกท่าน ก็นำไปคิดนะคะ ฝากไว้ให้คิดนะคะว่าเราจะเป็นคัมภีร์เปล่าหรือเปล่านะคะ การที่เราจะปฏิบัติได้นั้นเราจะต้องมีศรัทธา เราจะต้องมีศรัทธา คนที่มีศรัทธานั้นทำอะไรก็จะได้ดีไปหมดนะคะ เรามีศรัทธาเราไปปฏิบัติธรรมเราก็จะปฏิบัติได้ดี เรื่องราวอะไรมากมายหลายประการที่เกิดมา เรามีความศรัทธาแล้วเราก็จะเชื่อในคำสอน เชื่อในคำสอนแล้วเราก็จะตั้งใจปฏิบัติ เมื่อเราตั้งใจปฏิบัติได้แล้ว เราก็จะสามารถนำมาใช้ในชีวิตจริงได้นะคะ ยืนเดินนอนนั่ง ควบคุมสติตัวเองให้ได้นะคะ อยู่กับลมหายใจ อยู่กับลมหายใจเข้าออก อยู่กับลมหายใจ รู้ รู้ตัวเองอยู่ตลอดเวลาว่าคิดอะไร นั่นคือการมีสติดี มีจิตดี มีจิตดี คำว่ามีจิตดี เราก็จะกลายเป็นคนที่มีเมตตาทุกชีวิตเกิดมาร่วม เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น เมื่อเรามีเมตตาซึ่งกันและกัน เราจะกลายเป็นคนที่มีจิตดี จิตดีเราก็จะรู้สึกโล่ง มีความสุข โล่งโปร่งสบาย เมื่อเรามีความสุขโล่งโปร่งสบาย คิดอะไรไม่ดีเราตัดทิ้ง คิดอะไรไม่ดีเราตัดทิ้ง เราจะกลายเป็นคนที่ทำทุกอย่างด้วยความดีความถูกต้องอยู่ในศีลในธรรม เมื่อเราทำทุกอย่างด้วยความดีความถูกต้องอยู่ในศีลในธรรมแล้ว เราก็เราก็จะกลายเป็นผู้ที่คิดดีทำดี เมื่อคิดดีทำดีแล้ว จิตใจดีแล้ว เราออกไปสู่สังคมภายนอก เราออกไปทำงาน เราก็จะทำด้วยความที่มีความสุข มีความสบายใจ เมื่อเราทำด้วยความสุขความสบายใจแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำออกไปก็จะดี เราจะเป็นคนที่ยิ้มแย้มแจ่มใสมีเมตตา คนที่ปฏิบัติธรรมนั้นการที่จะขี้เกียจทิ้งงานนั้นไม่มี เขาจะเป็นคนที่มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่การงาน มีความรับผิดชอบต่อชีวิตตนเอง มีความรับผิดชอบต่อชีวิตของทุกคนในครอบครัว มีปัญญาในการแก้ปัญหา มีปัญญาในการที่จะทำการงานกิจให้สำเร็จ การปฏิบัติธรรมในทางพระพุทธศาสนานั้น ปฏิบัติอยู่สามประการคือ ต้องมีศีล สมาธิ แล้วก็มีปัญญา ก็คือไตรสิกขา แต่ทุกคนง่ายก็คืออ่านมารู้หมดอะไรดีอะไรชั่ว แต่ไม่มีสติที่จะยับยั้งชั่งใจ เมื่อไม่มีสติที่จะยับยั้งชั่งใจ นั่นคือคัมภีร์เปล่า คัมภีร์เปล่าจะไร้ประโยชน์สำหรับชีวิตของเรา ดังนั้นเราจะเป็นคนที่ไร้ประโยชน์ เราจะเป็นคนที่ไร้ค่า หรือเราจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง อยากมีโชคชะตาที่ดี ปฏิบัติธรรม มีสติ ศรัทธาในคำสอนของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ศรัทธาต่อความดี เชื่อให้ฝังลึกลงไปในจิตในใจว่าทำดีได้ดีแน่นอน ทำชั่วได้ชั่วแน่นอน แล้วในเมื่อเรารู้แล้ว เราก็ฝึกสติในการยับยั้งชั่งใจตัวเอง รู้ลมหายใจเข้าออก รู้ทุกอิริยาบถ เดินนอนนั่ง กิน รู้ว่าตัวเองทำอะไรอยู่ ตั้งสติไว้ครบ ศีลก็จะครบ เมื่อเราตั้งสติไว้ครบ เราก็จะครอบคลุมศีล ศีลเราก็จะครบ คนที่มีบุญวาสนาจากชาติก่อนชาติแล้วนั้น เขาเกิดมา เขาจะเป็นคนที่อ่อนน้อมถ่อมตน มีเมตตาบารมีในจิตใจตัวเอง นิสัยดีตั้งแต่เกิด นิสัยดีตั้งแต่อดีตชาติ ชาตินี้เกิดมาถึงแม้ว่าจะยากจนเข็ญใจ เงินทองขัดสน นั่นคือแค่สิ่งภายนอก สิ่งภายนอก แต่ว่าทรัพย์ภายในของเขามี เขาก็จะมีสติปัญญาในการปฏิบัติจิต จิตใจของเขาก็จะแจ่มใส เมื่อเมื่อจิตใจแจ่มใสแล้วสติ ก็จะมีสติในการคิด มีสติปัญญาในการเปิดสิ่งดีๆขึ้นมาในสมอง แล้วเขาก็จะใช้สมองของเขาในการทำงาน ประพฤติตนในอาชีพการงานที่ชอบ แก้ปัญหาชีวิตได้ เมื่อแก้ปัญหาชีวิตได้ก็จะร่ำรวย เช่นพระพุทธเจ้าสอนว่า ศีลห้าสำคัญที่สุด มีสติ ถ้าเรามีสติเราก็จะครอบคลุมศีลห้าให้อยู่กับเราได้ คิดไม่ดีดีดทิ้ง คิดไม่ดีดีดทิ้ง เราจะไม่ไปถึงขั้นที่เราทำไม่ดี อันนี้สำคัญนะคะ หลวงพ่อท่านบอก อดทนต่อการทำงาน หน้าที่ของตนเอง ผู้ที่มีธรรมะนั้นจะมีเมตตา แบ่งปันทุกสิ่งทุกอย่าง การเจริญพระกรรมฐาน ต้องการให้มีสติดี ยืน เดิน นอน นั่ง ให้มีสติ รู้ว่าตัวเองทำอะไร รู้ว่าตัวเองคิดอะไร รู้ลมหายใจตัวเองอยู่ตลอดเวลา ธรรมะก็คืออารมณ์ คุมอารมณ์ให้อารมณ์ดี ตลอดเวลาให้ได้ ถ้าโกรธขึ้นมา กำหนดไปที่ลิ้นปี่ ให้รู้ว่าตัวเองโกรธ ให้รู้ตัวเอง ให้รู้ลมหายใจตัวเอง แล้วสักพักความโกรธนั้นก็จะหายไป ธรรมะคืออารมณ์ ธรรมะคือธรรมชาติ ถ้าไม่มีสติก็จะเดินไปสู่หนทางหายนะ ถ้าไม่มีสติปากก็โมโหมาก็จะพูดไปด่าไป หายนะก็จะตามมา จิตใจถ้าไม่มีความเมตตา ไม่ถูกใจตัวเองมาก็อาจจะไปชกไปต่อยไปว่าเขา ทำให้เขาเดือดร้อน หายนะก็จะตามมา ดังนั้นสำคัญที่สุดก็คือ ถ้าจิตคิดไม่ดีปัดทิ้งดีดทิ้งทันที อันนี้เราจะเรียกว่าเราเป็นสมาธิ เรามีสมาธิ คนโง่ชอบเอาจิตไว้ที่ปาก นึกอะไรก็พูดออกไป คนฉลาดชอบเอาสติไว้ที่ใจ เมื่อมีสติไว้ที่ใจแล้ว คิดอะไรขึ้นมา ถ้าดีก็ดีไป คิดแต่สิ่งดีๆ ถ้าคิดไม่ดีดีดทิ้งทันที ธรรมะคือธรรมชาติเกิดดับอยู่ในชีวิต คนนี้ คนที่มีธรรมะจะจิตใจดี จิตดี จิตใจดี จิตใจโล่งโปร่งสบาย การทำงานก็จะดี ทำงานก็จะออกมาดี จิตใจดีแล้ว เงินไหลนองทองไหลมา มีสติในการทำงาน คนที่มีธรรมะแล้ว มีสติแล้ว การทิ้งงานจะไม่มี จะมีความรับผิดชอบในชีวิตตนเอง รับผิดชอบในสิ่งที่คิดว่าดี รับผิดชอบในสิ่งที่ตนเองทำ ศีลก็จะครบ การที่คิดไม่ดีนั้นไม่มี ทำอะไรมีแต่ดีดีดี จิตดีทำอะไรก็ดี สติดี มีเมตตา มีเมตตาก็จะทำให้จิตดี จิตดีการงานก็จะออกมาดี ไปไหนก็โล่งโปร่งสบาย ยิ้มแย้มแจ่มใส มีกัลยาณมิตร มีเพื่อนที่ดี ก็จะทำให้กิจการงานเจริญรุ่งเรือง มีคนคอยค้ำชูอุดหนุน คอยช่วยเหลือ มีเมตตาต่อกัน จิตดีใจดีไปไหนดีแน่นอน ทำอะไรทำด้วยความตั้งใจ ทำด้วยความศรัทธา ทำด้วยความตั้งใจที่จะมีสติที่ดี สำหรับวันนี้ Kru Jai ขออนุโมทนาผลบุญ กับหลวงพ่อจรัญ ฐิตธัมโม ที่ได้ให้ข้อคิดธรรมะดีๆ สำหรับผู้ครองเรือนเราปุถุชนคนธรรมดา ถือว่าเป็นธรรมะที่สุดยอดมาก ขอทุกคน ท่านผู้ชมกัลยาณมิตรที่รักทุกท่าน มีส่วนในบุญกุศลในครั้งนี้ด้วย กันทุกท่านทุกผู้ทุกคน ธรรมะสวัสดีค่ะ ขอให้ทุกคนสำเร็จ สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกอย่าง ถ้าเรามีกรรมฐานเราจะแก้ทุกสิ่งทุกอย่างได้ ดังนั้น ฝึกกรรมฐาน ฝึกสติสัมปชัญญะ ขอให้ทุกคนเจริญในธรรม ธรรมะสวัสดีค่ะ